การกลับมากับโฉมใหม่ของ 50333 เครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สาย BAZOOKA TURBO เครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สายตัวนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ brushless แบบ Outer Rotor ครับทำให้ความเร็วรอบขึ้น top speed ได้อย่างรวดเร็ว ไม่ต้องรอรอบเลย มีโหมดเทอร์โบที่สามารถส่งกำลังรอบได้สูงสุด 16,000 รอบต่อนาที ในเรื่องการใช้งานเนี่ยจะไม่แตกต่างจากแบบเก่าเลยครับ เพียงแต่จะสามารถเลือกได้นะครับว่าจะกดแบบไกปืนไล่ระดับ หรือคันโยกล็อกระดับครับ พื้นที่ในการจับทำให้จับสบายขึ้น ควบคุมทิศทางลมได้ดีขึ้น ตอนใช้งานมือเดียวเนี่ยผมบอกเลยว่าสบายมากครับ ปากกระบอกของท่อลมนะครับมีขนาดกว้างถึง 85 มิลลิเมตรและด้วยแรงลม 50 เมตรต่อวินาทีเนี่ยทำให้ช่องดูดลมด้านหลังนะครับมีความกว้างเป็นพิเศษ เพื่อการไหลเวียนของลมที่ดีขึ้น ภายในกล่องนะครับจะมีตัวเครื่องท่อลมทั้ง 2 ท่อน คู่มือและใบรับประกันครับสินค้ารับประกันสูงสุด 24 เดือนครับอย่าลืมลงทะเบียนรับประกันกันด้วยนะครับตัวเครื่องนะครับสามารถใช้งานควบคู่กับแบต P20 และ X20 ได้ครับและถ้าหากท่านใดสนใจ 50333 เครื่องเป่าลมใบไม้ไร้สาย BAZOOKA TURBO ซีรีส์ Infinity Power Share ตัวนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ